นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุทธัสสะ
กรณียมาทกุสเลนยันตังสันตังปะทังอภิสเมจะสักโกอุชูจะสุอุชูจะสุวโจจะสมุทุอนัตติมานิสันตุสโกจะสุภโรจะอัปปเกโจจะสัลละหุกวุติสันตินทริโยจะนิปโกจะอัปปคาโภกุเลสุอนันุเคโทนะจะกุทังสมาจเรกินจิเยนวินโยนปเรอุปวัฏยงสุขิโนวาเขมิโนโหนตุสัพเพสัตตาภวันตุสุขิตาตาเยเกจิปานภูตาทิตสาวาทาวราวาอนวเสสาทีคาวาเยมหันตาวามัชฌิมารัสกาอนุกทุราทิทาวาเยจะอทิทาเยจะทุเรวสันติอวิทุเรภูตาวาสัมภเวสีวาสัพเพสัตตาภวันตุสุขิตาตานปโรปรังนิโกเพทนาติมันเยทกาทจินังกินจิพยาโรสนาปฏิขสัญญานัญญมัญญาสทุกขเมชัยมาตายถานิยังโอตังอายุสาเอกโพตมนุรักเขเอวัมปิสัพพภูเตสุมานสัมภาวะเยอปริมาณังเมตัญจะสัพพโลกัสมิงมานสัมภาวะเยอปริมาณังโอทังอโทจติริยันจะอสัมภาทังอเวรังอสปัตตังทิฏฐังจรังนิสินโนวาสยานโนวายาวตัสวิคตมิโทเอตังสติ งอธิไทยพระมเมตังวิหารังอิตมาหุทิทินจะอนุปคัมมศีลวาทัสเนนะสัมปันโนกาเมสุวินัยเคทังนะหิชาตุขาปสยยังปุณเรติติ กรณียมาทกุสเลนะยันตังสันตังปะทังอภิสเมจสักโกอุชูจะสุอุชูจะสุวโจจัสสมุทุอนัตติมานิสันตุสโกจะสุภโรจะอัปปเกโจจะสัลละหุกวุติสันตินทริโยจะนิปโกจะอัปปคาภวกุเลสุอนันุเคโทนะจะกุทังสมาจเรกินจิเยนวินโยนปเรอุปวัฏยงสุขิโนวาเขมิโนโหนตุสัพเพสัตตาภวันตุสุขิตาตาเยเกจิปานภูตาทิตสาวาทาวราวาอนวเสสาทีคาวาเยมหันตาวามัชฌิมารัสกาอนุกทุราทิทาวาเยจะอธิทาเยจะทุเรวสันติอวิทุเรภูตาวาสัมภเวสีวาสัพเพสัตตาภวันตุสุขิตาตานปโรปรังนิโกเพทนาติมันเยทกาทจินังกินจิพยาโรสนาปฏิขสัญญานัญญมัญญาสทุกขเมชัยมาตายถานิยังโอตังอายุสาเอกโพตมนุรักเขเอวัมปิสัพพภูเตสุมานสัมภาวะเยอปริมาณังเมตัญจะสัพพโลกัสมิงมานสัมภาวะเยอปริมาณังโอทังอโทจติริยันจะอสัมภาทังอเวรังอสปัตตังติทังจรังนิสินโนวาสยานโนวายั วตัสสวิคตเมโทเอตังสติงอธิทายพระมเมตังวิหารังอิตมาหุทิทินจะอนุปคัมมศีลวาทัสเนนะสัมปันโนกาเมสุวินัยเคทังนะหิชาตุขาปสยยังปุณเรติติ กรณียมาทกุสเลนะยันตังสันตังปะทังอภิสเมจสักโกอุชูจะสุอุชูจะสุวโจจะสมุทุอนัตติมานิสันตุสโกจะสุภโรจะอัปปกิจโจจะสัลลหุกวุติสันตินทริโยจะนิปโกจะอัปปคาโภกุเลสุอนันุเคโทนะจะกุทังสมาจเรกินจิเยนวินโยนปเรอุปวัฏยงสุขิโนวาเขมิโนโหนตุสัพเพสัตตาภวันตุสุขิตาตาเยเกจิปานภูตาทิตสาวาทาวราวาอนวเสสาทีคาวาเยมหันตาวามัชฌิมารัสกาอนุกทุราทิทาวาเยจะอธิทาเยจะทุเรวสันติอวิทุเรภูตาวาสัมภเวสีวาสัพเพสัตตาภวันตุสุขิตาตานปโรปรังนิโกเพทนาติมันเยทกาทจินังกินจิพยาโรสนาปฏิขสัญญานัญญมัญญาสทุกขเมชัยมาตายถานิยังโอตังอายุสาเอกโพตมนุรักเขเอวัมปิสัพพภูเตสุมานสัมภาวะเยอปริมาณังเมตัญจะสัพพโลกัสมิงมานสัมภาวะเยอปริมาณังโอทังอโทจติริยันจะอสัมภาทังอเวรังอสปัตตังทิฏฐังจรังนิสินโนวาสยานโนวายาวตัสวิคตเมโทเอตังสติงอธิทายพระมเมตังวิหารังอิตมาหุทิทินจะอนุปคัมมศีลวาทัสเนนะสัมปันโน กาเมสุวินัยเคทังนะหิชาตุคาปสยยังปุนเรติติ กรณียมาทกุสเลนะยันตังสันตังปะทังอภิสเมจสักโกอุชูจะสุอุชูจะสุวโจจะสมุทุอนัตติมานิสันตุสโกจะสุภโรจะอัปปกิจโจจะสัลลหุกวุติสันตินทริโยจะนิปโกจะอัปปคาโภกุเลสุอนันุเคโทนะจะกุทังสมาจเรกินจิเยนวินโยนปเรอุปวัฏยงสุขิโนวาเขมิโนโหนตุสัพเพสัตตาภวันตุสุขิตาตาเยเกจิปานภูตาทิตสาวาทาวราวาอนวเสสาทีคาวาเยมหันตาวามัชฌิมารัสกาอนุกทุราทิทาวาเยจะอธิทาเยจะทุเรวสันติอวิทุเรภูตาวาสัมภเวสีวาสัพเพสัตตาภวันตุสุขิตาตานปโรปรังนิโกเพทนาติมันเยทกาทจินังกินจิพยาโรสนาปฏิขสัญญานัญญมัญญาสทุกขเมชัยมาตายถานิยังโอตังอายุสาเอกโพตมนุรักเขเอวัมปิสัพพภูเตสุมานสัมภาวะเยอปริมาณังเมตัญจะสัพพโลกัสมิงมานสัมภาวะเยอปริมาณังโอทังอโทจติริยันจะอสัมปาทังอเวรังอสปัตตังอิทังจรังนิสินโนวาสยานโนวายาวตัสวิคตเมโทเอตังสติงอธิทายพระมเมตังวิหารังอิตมาหุทิทินจะอนุปคัมมศีลวาทัสเนนะสัมปันโนกาเมสุวินัยเคทังนะหิชาตุคาปสยยังปุนเรติ ติ กรณียมา ทกุสเลนะยันตังสันตังปะทังอภิสเมจะสักโกอุชูจะสุหุชูจะสุวโจจะสมุทุอนัตติมานิสันตุสโกจะสุภโรจะอัปปเกโจจะสัลละหุกวุติสันตินทริโยจะนิปโกจะอัปปคาโภกุเลสุอนันุเคโทนะจะกุทังสมาจเรกินจิเยนวินโยนปเรอุปวัฏยงสุขิโนวาเขมิโนโหนตุสัพเพสัตตาภวันตุสุขิตาตาเยเกจิปานภูตาทิตสาวาทาวราวาอนวเสสาทีคาวาเยมหันตาวามัชฌิมารัสกาอนุกทุราทิทาวาเยจะอธิทาเยจะทุเรวสันติอวิทุเรภูตาวาสัมภเวสีวาสัพเพสัตตาภวันตุสุขิตาตานปโรปรังนิโกเพทนาติมันเยทกาทจินังกินจิพยาโรสนาปฏิขสัญญานัญญมัญญาสทุกขเมชัยมาตายถานิยังโอตังอายุสาเอกโพตมนุรักเขเอวัมปิสัพพภูเตสุมานสัมภาวะเยอปริมาณังเมตัญจะสัพพโลกัสมิงมานสัมภาวะเยอปริมาณังโอทังอโทจติริยันจะอสัมปาทังอเวรังอสปัตตังทิฏฐังจรังนิสินโนวาสยานโนวายาวตัสวิคตมิโทเอตังสติงอธิทายพระมเมตังวิหารังอิตมาหุทิทินจะอนุปคัมมศีลวาทัสเนนะสัมปันโนกาเมสุวินัยเคทังนะหิชาตุขาภสยยังปุณเรติ ติ กรณียมัตถกุสเลนะยันตังสันตังปะทังอภิสเมจสักโกอุชูจะสุหุชูจะสุวโจจะสมุทุอนัตติมานิสันตุสโกจะสุภโรจะอัปปกิจโจจะสัลลหุกวุติสันตินทริโยจะนิปโกจะอัปปคาโภกุเลสุอนันุเคโทนะจะกุทังสมาจเรกินจิเยนวินโยนปเรอุปวัฏยงสุขิโนวาเขมิโนโหนตุสัพเพสัตตาภวันตุสุขิตาตาเยเกจิปานภูตาทิตสาวาทาวราวาอนวเสสาทีคาวาเยมหันตาวามัชฌิมารัสกาอนุกทุราทิทาวาเยจะอธิทาเยจะทุเรวสันติอวิทุเรภูตาวาสัมภเวสีวาสัพเพสัตตาภวันตุสุขิตาตานปโรปรังนิโกเพทนาติมันเยทกาทจินังกินจิพยาโรสนาปฏิขสัญญานัญญมัญญาสทุกขเมชัยมาตายถานิยังโอตังอายุสาเอกโพตมนุรักเขเอวัมปิสัพพภูเตสุมานสัมภาวะเยอปริมาณังเมตัญจะสัพพโลกัสมิงมานสัมภาวะเยอปริมาณังโอทังอโทจติริยันจะอสัมภาทังอเวรังอสปัตตังอิทังจรังนิสินโนวาสยานโนวายาวตัสวิคตเมโทเอตังสติงอธิทายพระมเมตังวิหารังอิตมาหุทิทินจะอนุปคัมมศีลวาทัสเนนะสัมปันโนกาเมสุวินัยเคทังนะหิชาตุขาภสยยังปุณเรติติ กรณียมัต กุสเลนะยันตังสันตังปะทังอภิสเมจะสักโกอุชูจะสุอุชูจะสุวโจจะสมุทุอนัตติมานิสันตุสโกจะสุภโรจะอัปปกิจโจจะสัลละหุกวุติสันตินทริโยจะนิปโกจะอัปปคาโภกุเลสุอนันุเคโทนะจะกุทังสมาจเรกินจิเยนวินโยนปเรอุปวัฏยงสุขิโนวาเขมิโนโหนตุสัพเพสัตตาภวันตุสุขิตาตาเยเกจิปานภูตาทิตสาวาทาวราวาอนวเสสาธิคาวาเยมหันตาวามัชฌิมารัสกาอนุกทุราทิทาวาเยจะอธิทาเยจะทุเรวสันติอวิทุเรภูตาวาสัมภเวสีวาสัพเพสัตตาภวันตุสุขิตาตานปโรปรังนิโกเพทนาติมันเยทกาทจินังกินจิพยาโรสนาปฏิขสัญญานัญญมัญญาสทุกขเมชัยมาตายถานิยังโอตังอายุสาเอกโพตมนุรักเขเอวัมปิสัพพภูเตสุมานสัมภาวะเยอปริมาณังเมตัญจะสัพพโลกัสมิงมานสัมภาวะเยอปริมาณังโอทังอโทจติริยันจะอสัมปาทังอเวรังอสปัตตังอิทังจรังนิสินโนวาสยานโนวายาวตัสวิคตเมโทเอตังสติงอธิทายพระมเมตังวิหารังอิตมาหุทิทินจะอนุปคัมมศีลวาทัสเนนะสัมปันโนกาเมสุวินัยเคทังนะหิชาตุขัพพไสยังปุณเรติ ติ กรณียมาทกุสเลนะยันตังสันตังปะทังอภิสเมจสักโกอุชูจะสุหุชูจะสุวโจจะสมุทุอนัตติมานิสันตุสโกจะสุภโรจะอัปปกิจโจจะสัลละหุกวุติสันตินทริโยจะนิปโกจะอัปปคาโภกุเลสุอนันุเคโทนะจะกุทังสมาจเรกินจิเยนวินโยปเรอุปวัฏยงสุขิโนวาเขมิโนโหนตุสัพเพสัตตาภวันตุสุขิตาตาเยเกจิปานภูตาทิตสาวาทาวราวาอนวเสสาทีคาวาเยมหันตาวามัชฌิมารัสกาอนุกทุราทิทาวาเยจะอธิทาเยจะทุเรวสันติอวิทุเรภูตาวาสัมภเวสีวาสัพเพสัตตาภวันตุสุขิตาตานปโรปรังนิโกเพทนาติมันเยทกาทจินังกินจิพยาโรสนาปฏิขสัญญานัญญมัญญาสทุกขเมชัยมาตายถานิยังโอตังอายุสาเอกโพตมนุรักเขเอวัมปิสัพพภูเตสุมานสัมภาวะเยอปริมาณังเมตัญจะสัพพโลกัสมิงมานสัมภาวะเยอปริมาณังโอทังอโทจติริยันจะอสัมปาทังอเวรังอสปัตตังทิฏฐังจรังนิสินโนวาสยานโนวายาวตัสวิคตเมโทเอตังสติงอธิทายพระมเมตังวิหารังอิตมาหุทิทินจะอนุปคัมมศีลวาทัสเนนะสัมปันโนกาเมสุวินัยเคทังนะหิชาตุขาปสยยังปุณเรติติ กรณี ยมาทกุสเลนะยันตังสันตังปะทังอภิสเมจะสักโกอุชูจะสุชูจะสุวโจจะสมุทุอนัตติมานิสันตุสโกจะสุภโรจะอัปปกิจโจจะสัลลหุกวุติสันตินทริโยจะนิปโกจะอัปปคาภุกุเลสุอนันุเคโทนะจะกุทังสมาจเรกินจิเยนวินโยนปเรอุปวัฏยงสุขิโนวาเขมิโนโหนตุสัพเพสัตตาภวันตุสุขิตาตาเยเกจิปานภูตาทิตสาวาทาวราวาอนวเสสาธิคาวาเยมหันตาวามัชฌิมารัสกาอนุกทุราทิทาวาเยจะอธิทาเยจะทุเรวสันติอวิทุเรภูตาวาสัมภเวสีวาสัพเพสัตตาภวันตุสุขิตาตานปโรปรังนิโกเพทนาติมันเยทกาทจินังกินจิพยาโรสนาปฏิขสัญญานัญญมัญญาสทุกขเมชัยมาตายถานิยังโอตังอายุสาเอกโพตมนุรักเขเอวัมปิสัพพภูเตสุมานสัมภาวะเยอปริมาณังเมตัญจะสัพพโลกัสมิงมานสัมภาวะเยอปริมาณังโอทังอโทจติริยันจะอสัมปาทังอเวรังอสปัตตังทิฏฐังจรังนิสินโนวาสยานโนวายาวตัสวิคตเมโทเอตังสติงอธิทายพระมเมตังวิหารังอิตมาหุทิทินจะอนุปคัมมศีลวาทัสเนนะสัมปันโนกาเมสุวินัยเคทังนะหิชาตุขาปสยยังปุณเรติติ